เด็กๆออกันเต็มเลย หมาล่านะครับ นี่ ปลาหมึกสดย่างนะครับ ดูน่ากินมาก
ดีครับพี่ รอผัดปูยังอยู่นะจ๊ะ
ส่วนนี้ก็ โอ้นี่น่าจะเป็นยำใช่ไหมฮะเนี่ย <laughs> นี่นะฮะ จัดเต็มเลยเครื่องเต็มเลย ดูราคานะครับ โอ้นี่มี หอยนางรมมี เอาให้ผมชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่งชุดเท่าไหร่นะ40สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เตาปูนนะครับตลาดเตาปูน นะฮะ จะพามาเดิน ตลาดเตาปูนตลาดของกินนะครับ ตลาดนัดของกินที่เตาปูนนะครับ ตลาดนี้ ของกินเยอะมากนะครับคนเยอะ ผมจะพาเดินให้ละเอียดเลยนะครับ ตลาดเตาปูนก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ สถานีรถไฟเตาปูนเนี่ยนะครับ MRT นะครับรถใต้ดินขึ้นมาเป็นจุดเชื่อมนะครับ แล้วก็สายสีม่วงจาก บางใหญ่ เดี๋ยวจะไปเดินดูกันนะครับว่า ของกินมันจะเยอะขนาดไหน รับรองครับ เยอะมากครับตลาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก ข้าวเหนียวนะครับ ขายดีมาก ส่วนตรงนั้นคือหมาล่านะครับ ดูนะครับคนแน่นขนาดไหน นี่นะครับ เด็กๆออกันเต็มเลย หมาล่านะครับ ดูนะฮะนี่ ปลาหมึกสดย่างนะครับ ดูน่ากินมาก หมาล่า ของคนเยอะนะครับ
พี่เขาผัดไก่ซีครับพี่ รอผัดปูยังอยู่นะจ๊ะ
ส่วนนี้ก็ โอ้นี่น่าจะเป็นยำใช่ไหมฮะเนี่ย <laughs> นี่นะฮะ จัดเต็มเลยเครื่องเต็มเลย ดูราคานะครับ ยำกุ้งลวก80ยำกุ้งสด80หอยนางรม80มะม่วงไข่เค็ม50ยำปลากรอบ40ยำปูม้า80ก็ไม่แพงนะครับ ส่วนนี้ นี่อะไรฮะเนี่ยครกทะเลซีฟู้ด โอ้น่ากิน โอ้นี่มี หอยนางรมมี เอาให้ผมชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่งชุดเท่าไหร่นะ40นี่นะฮะครกทะเลซีฟู้ด ไม่ใส่พริกไทยนะ นี่นะฮะหน้าตา นี่นะฮะที่ตลาดเตาปูน น่าจะขายดีมากนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย ครกทะเลซีฟู้ดกล่องละ40 บาท ส่วนนี้เป็นพวก ยำไก่แซ่บนะครับ ยำไก่แซ่บ นะฮะ หน้าตานะครับ อันนี้เป็นกุ้งย่าง150โอ้ น่ากินครับ นี่นะครับส่วนกุ้งย่าง150 100อันนี้ของหวาน ส่วนนี้คือทาโกยากินะครับ โอ้น่ากินครับ น่ากินเลยนะเนี่ย ขายยังไงฮะเนี่ย
ลูกละ5 บาทค่ะ
<laughs> ลูกละ5 บาท นี่นะครับสำหรับ คนต้องการ
มีหลายไส้ค่ะดูก่อนได้ค่ะ5
มีแซลมอนปูอัดไข่กุ้งทูน่านะครับถ้าใครสนใจอยากจะกิน ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้สีสันน่ากินมาก แม่ค้าก็ดูใจดีนะยิ้มแย้ม เดี๋ยวเรามาอุดหนุนนะครับ ตอนนี้โซนอาหาร อันนี้ น่าจะอีสานแล้วเนี่ย อีสานหรือเหนือไม่รู้ อีสานมันบอก มันอีสานบ่ <laughs> เนี่ยนะฮะดู น่ากินดีนะครับ นี่ก็ปลาดุก คนเดินเยอะนะครับตอนเย็นๆสัก5 โมงเย็นนะครับ
ไม่ใส่ชูรสนะครับ
อันนี้คือน้ำพริกปลาทูนะครับ ชุดละ20 บาท ดูคนเยอะครับเนี่ยเห็นไหม ส่วนนี้ก็เป็นของหวานนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นโซนอาหารอีสาน อันนี้ ปลาดุกสะเดาหวานนะครับ ส่วนนี้เป็น หมู นี่ไงเจอข้าวเหนียวละ ส่วนนี้ ซูชิย่างไฟ ชิ้นละ10 บาทนะครับ สีสันน่ากินเลย นี่นะฮะ โซนนี้เป็นยำนะครับ คนเดินเยอะนะครับเนี่ย ยำนะฮะ ของกินเยอะมากครับที่นี้ คนเยอะครับ อันนี้เป็นโตเกียว ขนมโตเกียวนะครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็น สลัดนะครับเห็นไหมฮะ ลูกค้าเขาเยอะเลยนะครับ ขายดีมากเลยท่าทาง ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย คนเยอะครับตลาดนี้ อันนี้เป็นยำนะครับ นี่นะครับปลาซาบะโอ้ยตัวละ70เอง เดี๋ยวได้ผมซื้อของกินไปเยอะเลย เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่โอ้ตัวละ70เองนะครับเนี่ยดูโอ้โห โอ้ยตายแล้วตัวละ70เองนะครับ โอ้โหเดี๋ยววันหลังผม อันนี้ก็เป็นเมนู น่าจะเป็นเมนูพวก เนี่ยนะฮะ เผือกข้าวโพด เต้าหู้ นี่นะแต่ผมชอบเนี่ยนะน่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นซาลาเปาไส้แตก ดูนะตลาดนี้น่าของกินเยอะมาก ส่วนนี้เป็นโจ๊กนะครับ โจ๊กหมู25 บาท โจ๊กหมูพิเศษ30 บาท ไม่แพงครับ ไม่แพงครับ <laughs> สีสันน่ากินด้วยนะครับ ที่ตลาดเตาปูนนะครับ ส่วนนี้ทอดมันปลาอินทรีนะครับ ดูนะฮะคนรอคิวแล้วก็นี่ก็
ไม่มีต้มจืดแล้ว
ไก่ทอด นะฮะไก่ทอดหมูทอดนะครับข้าวเหนียว นี่นะครับ อันนี้เป็น นะฮะ ตลาดนัดของกินที่ ตลาดเตาปูนนะครับ เขตบางซื่อ ติดกับ สถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อนะครับ ของกินเยอะมากครับ เยอะจริงๆนะครับ ตลาดนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เปิดตอนเย็นๆนะครับ